สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety ที วี ครับมีประเด็นหนึ่งนะประเด็นข่าวเกี่ยวกับ เปิดประวัติเด็ก สิบหก ซิ่งเก๋งนะ ชนแล้วหนีนะครับผม มีการตรวจสอบประวัตินะครับแท้จริงแล้วเป็นดาวยิงทีมชาติ ยู สิบหก นะอายุ สิบหก ปีน่าจะ ยู สิบหก นะครับผม ทางสื่อสำนักข่าวเนชั่นนะครับผมก็ได้ พูดถึงเรื่องนี้แล้วก็มี ในบอร์ดบอลไทยในไทยใน ในของพันทิปนะครับสนามสุขก็เอามาเปิดเผยในเรื่องนี้ด้วยนะครับผม จากในจากที่มีการแชร์และวิจารณ์สนั่นนะครับผมในเรื่องในโลกโซเชียลนะครับผมถึงกรณีที่มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งโพสต์คลิปพร้อมข้อความลงสื่อออนไลน์ว่านะครับโดนเก๋งรถเก๋งนะครับชน รถเก๋งคันหนึ่งนะครับฝ่าไฟแดงนะครับ ขับสวนเลนมาแล้วก็ชนแล้วหนีนะครับโดยสืบทราบภายหลังคือคู่กรณีเป็นเพียงเยาวชนอายุ สิบหก ปีนะครับไม่มีใบขับขี่ทั้งยังมีดีกรีถึงเป็นนักเตะเยาวชนทีมชาติไทยด้วยนะฮะ ทั้งนี้สืบทราบมาว่านะครับเยาวชน คนที่ก่อเหตุนะครับมีดีกรีเป็นถึงอดีตเยาวชนนักเตะทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีนะครับผมสร้างชื่อเสียง มาจากฟุตบอลนักเรียนอยู่ในสังกัดโรงเรียน ดังนะครับที่ผลิต นักเตะขึ้นสู่ไทยลีกและทีมชาติไทยมาแล้วหลายคน หนุ่มคนนี้นะครับเป็นลูกครึ่งผิวสี ใครอะลูกครึ่งผิวสีนะครับเล่นในตำแหน่งศูนย์หน้าอีกทั้งยังผ่านการ เล่นในฟุตบอลขาสั้นรายการใหญ่อย่างจตุรมิตรสามัคคีมาแล้ว มีจุดเด่นที่ความเร็วความแข็งแกร่งและจังหวะการจบสกอร์ที่เฉียบคมจนทำให้ฟอร์มไปเข้าตาโค้ชดาร์ตธงชัย รุ่งเรืองเลิศนะครับผมกุนซือทีมชาติไทย ยู สิบหก ปี ใน ตอนนั้นนะครับก่อนที่จะสร้างความฮือฮาด้วยถูกเรียกติดทีมชาติไทยนะครับไป แข่งขันรายการอุ่นเครื่องที่ประเทศญี่ปุ่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่ง เป็นนักเตะในชุดเดียวกันกับสุพนัทเหมือนตาดาวรุ่งของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและ ทีมชาติไทยด้วยนะฮะ เจ้าหนุ่มคนนี้นะครับได้รับความชื่นชมโดยโค้ชหลายๆคนนะครับด้วยบุคลิกการเล่นที่แข็งแกร่งรวดเร็วทักษะดีนะครับ เยี่ยมเอ่อเกินเด็กในรุ่นเดียวกันถึงโค้ชดาร์ตนะครับก็ได้เอ่ยปากชมว่าสไตล์การเล่นคล้ายคลึงกับคาร์ลอสเตเบส อดีตศูนย์หน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เลยทีเดียวซึ่งนั่นคงเป็นเพราะฝีเท้านะครับของเจ้าหนูรายนี้ถูกถ่ายทอดมาทางพันธุกรรมของคุณพ่อนะครับ ดีกรีอดีตนักเตะทีมชาติเหมือนกัน อืมนะน่าเสียดายที่แข้งรายนี้นะครับไม่มีชื่อติดทีมชาติไทยในชุดลุยศึกชิงแชมป์เอเชียที่ เมียนมานะครับผมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทว่าหลังจากนั้นก็มีชื่อถูกเรียกทีม มาอยู่ในแคมป์ทีมชาติประปรายนะครับโดยล่าสุดนะครับถูกเรียกมาเป็นหนึ่งใน ยี่สิบเจ็ด ขุนพลนะครับ ยู สิบเจ็ด ปีนะครับลุยทัวร์นาเมนต์พิเศษที่ฮ่องกงนะครับในช่วงต้นปี แต่ก็ยังไม่ทันได้เดินทางไปเพราะต้องถอนตัวนะครับในการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดนั่นเอง สื่อกีฬาหลายสำนักก็ยกให้เด็กคนนี้เป็นแข้งดาวรุ่งไทยที่น่าจับตามองแต่ดูเหมือนว่าอนาคตของแข้งรายนี้กำลังสดใสกลับมาหม่นหมองจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ ความฝันของเขาที่หวังไว้ที่ได้รับกับทีมชาติไทยชุดใหญ่ในสักวันครับก็คงต้องดับสลายนะครับเพราะความประมาทรู้ความรู้เท่าไม่ถึงการและ ความคะนองในวัยหัวเลี้ยวหัวต่อนะ ซึ่ง เหตุการณ์ครั้งนี้นะครับคงเป็นบทเรียนสำคัญและอุทาหรณ์นะครับผมสำหรับเยาวชน แต่ผมต้องถามว่าอันนี้ต้อง อันนี้คนที่จะโดนด้วยก็คือว่า น่าจะเป็นผู้ปกครองรับผิดชอบไปเต็มๆเพราะอายุไม่ถึงสิบแปดแล้วขับรถยนต์ด้วยนะรถเก๋งด้วยนะอันนี้ก็โดนไปเต็มๆนะผู้ปกครองนะ ไม่รับผิดชอบอย่างเงี้ย น่าจะเป็นคดีอาญาหรือเปล่าเพราะว่าชนแล้วหนีนะไม่รับผิดชอบอย่างเงี้ยน่าจะโดนเต็มๆก็โดนหลายกระทงแหละผมว่านะ อันนี้เขากล่าวมาว่าเป็น นักเตะที่อยู่ในทีมชาติ นักเตะเยาวชนที่อยู่ในทีมชาติด้วยนะครับ อันนี้ไม่รู้ไม่เปิดเผยนักเตะผิวสี นักเตะลูกครึ่งผิวสี เฮ้ยมันก็มีหลายคนนะแต่ผมก็ไม่อยากจะเฮ้ยอย่าอย่าเพิ่งไปกล่าวหาใครไปเรื่อยนะเดี๋ยวแต่เยาวชนก็เปิดเผยไม่ได้ ผมผมเปิดเผยรูปไม่ได้แล้วกันเนาะอืมเปิดเผยรูปไม่ได้เดี๋ยวมันมันเป็นมันเป็นเยาวชนไงเป็นเยาวชนด้วยอะไรอย่างเงี้ย นะครับผม อันนี้ก็เอ่อมีโพสต์ ทาง เนชั่นนะครับผมเนชั่นเขาเว็บไซต์เนชั่นเขาก็ได้เปิดเผยน่าจะมีหลายช่องแล้วละมั้งที่หลายสื่อแล้วละมั้งที่แบบ เปิดเอ่อเปิดประวัติเนี่ยนะครับผมเป็นใครกันแน่นะครับผม แต่เยาวชนก็ยัง อ่ะเออมีข่าวไทยรัฐก็ออกข่าวเรื่องนี้นะครับผมเรื่องเนี้ยเออ เด็กสิบหกซิ่งเก๋งเนี่ยไฟชนไฟแดงจักรยานชนแล้วหนีนะ เออนั่นนะครับผม ข่าวเมื่อสามวันที่แล้วอ่ะวันนี้วันที่เท่าไหร่วะ เออนะ อืมอันนี้ผมก็รู้สึกรู้แล้วนะแล้วก็ข่าวคมชัดลึกนะครับข่าวเนชั่น อ่าพันทิพย์มติชนนะครับวิจารณ์สนั่นเออ วิจารณ์สนั่นเด็กสิบหกนะอย่างมติชนเนี่ยสิบหกชนเก๋งไฟแดงดีกรีอดีตนักเตะทีมชาติ นะครับอืมชนแล้วหนี นักเตะผิวสีอันนี้เขายังไม่เปิดเผยนะแต่ไม่รู้ว่าเป็นใครอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งไป สรุปนะด่วนสรุปนะไม่ใช่นักเตะผิวสีคนนั้นหรือเปล่าไม่ใช่นะ อืมเดี๋ยวลองดูก่อนเป็นใครนะก็เมนเมนบอกผมด้วยนะ <laughs> อันนี้มาอัปเดตข่าวนะครับก็ อันนี้ ผู้ปกครองนะครับก็รับไปเต็มๆนะใครเป็นพ่อแม่ของไอเด็กคนนี้นะเด็กคนนี้เนี่ย อายุสิบหกขับรถเก๋งมึงบ้าหรือเปล่านะ อันนี้โดนหนักอะแต่อาจจะโดนเยาวชนเรื่อง ศาลเยาวชนอะไปดูข้อกฎหมายศาลเยาวชนอีกทีหนึ่ง ก็ต้องฟ้องคนผู้ดีที่เขาไม่เสียชีวิตนะถ้าเสียชีวิตนี่จะหนักกว่าเดิมนะ เอ่อเสียรู้สึกว่า ค่าชดใช้ค่ามอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยรู้สึกว่าจะโดนไปเป็นแสนหรือเปล่า เออมอเตอร์ไซค์เขาอะไรนู่นนี่นั่นนะครับผม อืม นี่เขาบอก ไม่ไม่ใช่คนที่ผมที่ผมเพิ่งเพิ่งพูดไปนะมีอีกคนนึงอันนี้ผมไปดูในพันทิปมีคอมเมนต์บอกละบอกชื่อละ ผมบอกไม่ได้นะ ไม่ใช่คนนั้นไม่ใช่คนที่ อีกคนนึงนะ เออ เอออันนั้น คนละคนนะไม่ใช่คนที่ในคลิปก่อนเมื่อวันก่อนนะเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานนี้ที่ผมบอกว่าคล้ายสเต็ป คล้ายใครบ้างอะไรอย่างนั้นอ่ะเออผมผมบอกว่าคล้ายไม่ใช่ว่าสเต็ปการสไตล์มันคล้ายแต่ไม่ใช่ว่าฝีเท้าโอ้โหเก่งเท่าอะไรอย่างนั้นนะท่านผู้ชมก็อย่าเพิ่งเข้าใจผิด อีกคนนึงครับอีกคนนึง อีกคนนึง อ่า ขึ้นต้นด้วยสระโออ่ะเออขึ้นต้นด้วยสระโอนะชื่อขึ้นต้นด้วยสระโอ เออสระโอขึ้นต้นด้วยสระโอนะเอออันนี้ผม ผมบอกขึ้นต้นได้แค่นี้แต่ไม่ใช่คนนั้นแน่คนนั้นคนที่อยู่ในคลิปที่ผมบอกว่ารีวิวอะไรเงี้ยคนละคนกันนะครับผมลูกครึ่งลูกครึ่งมีหลายคนนะบ้านเราลูกครึ่งเยอะนะครับลูกครึ่งเยอะนะครับโอเคครับ ก็ความประมาท ผู้ปกครอง อายุสิบหกมันต้องเชื่อฟังพ่อแม่แล้วก็ เออพ่อแม่ให้ขับรถอย่างนั้นได้ไงใช่ไหม เออ มันอันตรายนะมึงนะครับโอเคครับเรื่องอุบัติเหตุบ้านเราอ่ะมันแบบว่าอันดับหนึ่งเลยนะแบบว่าตายหรือ เอ่ออันดับคนที่ผู้เสียชีวิต อันดับต้นๆนะ อุบัติเหตุจากรถยนต์ในประเทศไทยอ่ะเป็นอะไรที่แบบว่ามาเป็นอันดับหนึ่งตายเยอะกว่าโควิดเยอะเลยตายทุกปีน่ากลัวมากถ้าผู้ชมไปดูสถิตินะ จะต้องมีมัจจุราชมารับ ในบ้านเราอ่ะยังไม่ว่าช่วงเทศกาลช่วงปกติก็ไม่ลดละช่วงเทศกาลอีกโอ้โหตายกันเป็นเบื่อนะครับตายกันทุกปี ท่านท่านผู้ชมนะณตอนนี้ณวินาทีนะผมไม่ ผมเชื่อแน่ว่ามันจะมีอุบัติเหตุในทั่วประเทศอะไม่ว่าจุดใดจุดหนึ่งอีกนะครับผม ภาพรุนแรงนี่เอาออกไม่ได้เดี๋ยว <laughs> แม่งขึ้น YouTube ไม่ได้นะฮะผมมานั่งเล่าเอานะครับผมโอเคครับลาท่านผู้ชมกันครับสวัสดีครับ ดูแลสุขเอ่อดูแลสวัสดิภาพท่านผู้ชมด้วยนะก็ขับรถขับลาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาดีๆนะครับโอเคครับ